สถิติฟุตบอลกับพี่แขมครับสำหรับคลิปนี้พี่แขมพาไปดูสถิติของสโมสรลิเวอร์พูล เนื่องจากประตูที่เสียให้อิสไมล่าซาแนวรุกทีมชาติเซเนกัลของคริสตัลพาเลซในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ทำให้เกมดวลเกือก 14 นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลครับบังเกิดประตูหลังนาทีที่ 60 ทุกเกมเลย และในคราวสุดท้ายนะครับที่ในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายปราศจากสกอร์ก็คือการทำศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้กับเอเวอร์ตันนะครับเมื่อวันที่ 3 เมษายนโน่นเลย ตัวอย่างการมีประตูในครึ่งชั่วโมงสุดท้ายจาก 14 นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลนะครับ วันที่ 26 กรกฎาคมในเกมอัดกับเอซีมิลาน มีประตูเกิดขึ้นนาทีที่ 90+3 และ 90+4 วันที่ 30 กรกฎาคมนะครับในเกมเจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสมีประตูเกิดขึ้นนาทีที่ 62 67 และ 86 วันที่ 4 สิงหาคมในเกมเผชิญหน้ากับแอตเลติกบิลเบามีประตูเกิดขึ้นนาทีที่ 76 วันที่ 5 สิงหาคมในเกมปะทะกับแอตเลติกบิลเบาอีก 1 เกมนะครับก็มีประตูเกิดขึ้นนาทีที่ 64 และนาทีที่ 70 ล่าสุดครับวันที่ 10 สิงหาคมในเกมฟัดกับคริสตัลพาเลซก็มีประตูเกิดขึ้นนาทีที่ 77 สรุปเป็นข้อมูลตัวเลขนะครับเกม 14 นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลมีค่าเฉลี่ยการเกิดประตูระหว่างนาทีที่ 60 ถึง 90 อยู่ที่ 1.64 ประตูต่อเกม และมีสัดส่วนประตู 0.5 ระหว่างนาทีที่ 60 ถึง 90 เท่ากับ 100% เต็ม พี่ๆครับเวลา 2 นาฬิกานะครับของเช้าวันที่ 16 สิงหาคม ลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์สล็อตนะครับจะเปิดสังเวียนแอนฟิลด์รับมือบรอนมัธและเรามาร่วมลุ้นกันนะครับว่าตะข่ายจะสะเทือนไหวกี่ครั้งในครึ่งชั่วโมงสุดท้าย โดยในหนล่าสุดครับที่ทั้งสองทีมเจอกันนั้นก็อุบัติขึ้นเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับโดยเกมนั้นครับเกอร์ติสโจนแอสซิสต์ให้โมเมดซาร่าทะลวงตะข่ายให้หงแดงในนาทีที่ 75 เช่นกัน